สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุธารัตน์ ล่มลำดวน นักศึกษาวิชาชีพครูชั้นปีที่ 3 สาขาการศึกษาปฐมวัย วันนี้จะมาสาธิตการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เชิญรับชมการสาธิตค่ะ วันนี้ครูมิ้นจะพามาท่องคำคล้องจองกันนะคะคำคล้องจองของครูมิ้นมีชื่อว่า อาหารดีมีประโยชน์เดี๋ยวครูมิ้นจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมู ปูปลาเป็ดไก่ไข่นม ผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายเราเด็กๆต่อไปเด็กๆท่องตามครูมิ้นนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมู ปูปลาเป็ดไก่ไข่นม ผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายเรา เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยวนะลืม เด็กๆ เมื่อเช้านี้เด็กๆทานอะไรเป็นอาหารบ้างคะ
เฮ้ย ทานอะไรเป็น
เด็กๆ เมื่อเช้านี้คุณพ่อคุณแม่ทำอาหาร อะไรมาให้เด็กๆทานก่อนมาโรงเรียนคะครูขออาสาสมัคร1หรือ2คนค่ะ
หนูค่ะ
เด็กหญิงมิ่งก่อนค่ะ
แม่ผัดข้าวผัดให้กินค่ะ
ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ แล้วก็มีแครอทมีผักกาดขาวแก้มมาค่ะ
ดีเลย เด็กชายนโมคะ
ข้าวเหนียวหมู
โอ้โห
ชอบกินไหมคะ
โอ้ชอบกินเหมือนน้องมิ่งเลยอ่ะข้าวเหนียวหมูอ่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็เด็กๆครูมีภาพอาหารให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆเห็นรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ
ปลา
ปลาใช่ไหมคะ รูปนี้รูปอะไรคะ
ไก่
อันนี้รูปอะไรคะ
หมู
อันนี้รูปอะไรคะ
เป็ด
อันนี้ล่ะคะ
ปู
ปู เด็กๆคะปูเนี่ยทำอาหารอะไรบ้างมีใครรู้ไหมคะ
หนูค่ะ
หนู
เด็กหญิงนิ่งก่อนค่ะ
ข้าวผัดปูค่ะ
เด็กหญิงนิวล่ะคะ
ปูนึ่งค่ะ
เด็กชายป๋องล่ะคะ
ปูทอดกระเทียมครับ
เด็กชายนโมล่ะคะ ปูนึ่ง
โอ้ ปูนึ่ง
แล้ว ปลาล่ะคะ
อุ้ยปลา
มีใคร เด็กชายนโม
ยกมือคนแรก
โอ้เด็กชายทานปลาทู
ปลาทูอะไรอะลูกปลาทู
ปลาทูทอดใช่ไหม เด็กหญิงนิ่งเคยกินปลาไหมคะ
ปลานึ่งค่ะ
เด็กหญิงนิวล่ะคะ
ปลาแซลมอนดองค่ะ
แล้วเด็กชายป๋องล่ะคะ
ข้าวแมวครับ ข้าวแมว
เคยทานอาหารปลา คะเคยทานปลาไหมคะปลาทำอาหารอะไรได้บ้าง อะไร
ปลาทูต้มครับ
ปลาทูต้มอุ้ยเหมือนบ้านเราเลยบ้านเราก็กินปลาทูต้มหวาน
อร่อยไหมคุณแม่
อร่อยมากค่ะ
ดีค่ะกินปลาจะได้สมอง
ดี
สมองดี เยี่ยม ต่อไปนะคะอันนี้คือ
ไก่
ไก่ใช่ไหมคะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เคยทำเมนูอะไรเกี่ยวกับไก่ให้เด็กๆกินบ้างคะ
ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
โอ้ยไก่ต้มน้ำปลา เด็ก เด็กๆเคยทานไก่กันไหมคะ
เคยค่ะ
เด็กหญิงนิวทานอะไรคะไก่อะไร
ไก่นึ่งซีอิ๊วค่ะ
ไก่นึ่งซีอิ๊ว เด็กชายน้ำโมล่ะคะเคยทานไก่ไหมคะ
ไก่ทอดไม่ใช่หรอที่เมื่อวานยายฝันเราทำให้กินน่ะ
ใช่ไหมอ๋อไก่ทอดเด็กชายป่องล่ะคะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ฉลาดจังเลย
โอเคค่ะเด็กๆคะรูปอะไร
แตงโม
อ๋อแตงโมแตงโมเป็นผักหรือผลไม้คะ
ผลไม้
เคยทานไหมคะ
เคย
อันนี้ล่ะคะ
แครอท
แค
รอท
แค
รอท
โอเคเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ
เยี่ยมเลยทานผักดีมากเลยนะคะ
ฟักทอง
อันนี้ล่ะคะ
ฟักทอง
เด็กๆเคยทานฟักทองกันไหมคะ
เคยค่ะ
ทานฟักทองกับอะไรเอ่ย
ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ
ฟักทองสังขยาค่ะ
โอเคค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
เห็ด
หอม
ใช่หรือเปล่า
เห็ดค่ะ
เห็ดใช่ไหมคะเด็กๆเคยทานเห็ดกันไหมคะ
เคย
เด็กห้องนี้เก่งจังเลยกินผักกันด้วย เด็กๆคิดว่าเห็ดเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะเด็กชายป๋อง
ต้มเห็ดครับ
ต้มเห็ดเห็ดอะไรคะเด็กชายป๋องทาน
เห็ดโคน
อ่ะ เด็กชายนโมเคยทานเห็ดไหมคะ
อ้า
ไม่เคยเหรอ เด็กหญิงมิวล่ะคะ
เห็ดย่างค่ะ
ย่างนี่ เด็กหญิงมิ่งล่ะคะ
เห็ดผัดกะเพราค่ะ
เห็ดผัดกะเพรา อะไรคะ
กล้วย
โอ้ยกล้วย
กล้วย กล้วยใช่ไหม เคยทานกล้วยกันไหมคะ
โอ้ย
อ๋อ เด็กชายนโมเคยทานใช่ไหมคะ เด็กชายนโมเคยทานกล้วยอะไรคะ
หอมนะ
กล้วยหอม
อ๋อกล้วยหอม
ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เด็กหญิงมิ่งเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ
เด็กหญิงมิวล่ะคะ
เคยค่ะ
เด็กชายป๋องล่ะคะ
ครับ
ครูมิ้นจะให้เด็กจับเอ้ยเอาใหม่ใหม่ <laughs> เด็กๆครูมิ้นจะให้เด็กๆนั่งล้อมวงกันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆคิดกันว่าเด็กๆเคยทานเมนูอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์นะคะเอาเลยค่ะ
เอาเร็วมาเพื่อนๆมาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเร็วมามาเคยกินอะไรกันบ้างนะเคยกินข้าวกับอะไรบ้างนะ
กินข้าวกับไข่ดาว
โอ้อันนี้โมกินข้าวกับอะไรบ้างนะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
เรากินไข่ต้มอ่ะ
ไข่ต้มเหรอ เราก็เคยกินไข่ตุ๋นเฮ้ย
เรากินไข่น้ำไปด้วย
ไข่น้ำเป็นด้วย
เรากินไข่พะโล้อ่ะ
ไข่
น้ำโมเคยกินเปล่า
เอ้าแต่ว่าเราเคยกินไก่ทอดนะปลาทอดเราก็เคยกินนะ
เรากินเป็ดนึ่ง
เป็ดนึ่งเลยเหรอโอ้แล้วน้ำโมเคยกินอะไรบ้างอะ
เราเคยกินกล้วยทอด
แต่ว่าน้ำโมเคยกินปลาทอดนะ ใช่ไหมอ่ะ
เราเคยกินกล้วยบด
เราเคยกินกล้วยขยำ
โอ้ย
ไม่เหนื่อยกล้วยขยะ
มันคืออะไรกล้วยขยำเนี่ย
เดียว
ได้คำตอบแล้วค่ะครูค่ะ
ใครอยากตอบก่อนคะ
หนูค่ะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครูจะนับ1 ถึง 3แล้วยกมือขึ้นนะคะหนึ่งสองสาม
โอ้ยยกมือ
เด็กชายน้ำโมก่อนเลยค่ะลุกขึ้นยืนค่ะ
เอ้า
เด็กชายน้ำโมเคยทานอะไรคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว ชอบกินไหมคะชอบกินโอเคค่ะ นั่งลงได้ค่ะต่อไปนะคะครูจะนับ1 ถึง 3นะคะแล้วยกมือขึ้นนะคะหนึ่งสองสามเด็กชายป๋องค่ะ
อกไก่ครับ
โอ้อกไก่ เคยทานที่ไหนคะ
ขโมยของพ่อกินครับ
โอเคต่อไปค่ะครูจะนับหนึ่งสองสามเด็กหญิงมิวค่ะ
ใครกินหมูค่ะ
หมูอะไรคะ
หมูกระทะค่ะ
อ๋อทานบ่อยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
โอเค คนสุดท้ายต้องเป็นเด็กหญิงมิ่งแล้วแหละ เด็กหญิงมิ่งเคยทานอะไร
เคยกินผัดเผ็ดเป็ดค่ะ
กินผัดเผ็ดเป็ดครูยังไม่เคยทานเลย เด็กหญิงมิ่งนี่ทาน <laughs> โอเค
ทานเยอะ
ทานเยอะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะเด็ก
เหมือนน้ำมันกินอะไรน้ำปลานะ ยายขวัญเคยทำปลาอะไรให้น้องโม
เคยกินสลัดค่ะครู
โอ้ยดีเลยค่ะ กินผักด้วย
แล้วก็มีปลาทอดใช่ไหมอ่ะ
สลัดนี่มีอะไรอยู่ข้างในบ้างคะ
มีผักค่ะ
มีผัก เด็กชายนโม
ปลาทอด
โอ้ปลาทอด
เหมือนกันเลย
ดีดี
แต่ว่าเคยกินไข่ทอดเหมือนกันนะ
ดีเลย โอเคค่ะเด็กๆ งั้นก็วันนี้คุณครูมิ้นขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูบอกมีเด็กคนแรก
การนำเสนอหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ